จ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป พี่น้องเอ้ยนี่อ่อนเหยียบมันอันนี้เหยียบมันบักทุเรียนถือกันนี่แตกว่ะ
นี่หยัง ถึงหยัง
ก็ ก๋วยเตี๋ยวเฮา
ก๋วยเตี๋ยว <laughs> โอ้
<laughs> น้ำบักทุเรียน
อ่า
พี่น้องเบิ่งพวกญี่ปุ่นพากันไปซื้อของแรง ได้ก๋วยเตี๋ยวอันก๋วยเตี๋ยวอันน้ำตกมาคนละอัน คนละถุงอันนี้คืออาหารกินแรง บัดนี้ เดี๋ยวเบิ่งจักมันนี่หยังแน่พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งโหลด คักแน่บ่คุณ พากันไปหาซื้อของ อันนี้เป็นของจากเซเว่น อ่อนเอ้ยอ่อนเอ้ยอ่อนน้ำแดงน้ำหวาน อันนี้น้ำ อันนี้เป็นของโอ้แม่โอ้ยทงได้กระขาดเบิดย้อนบักทุเรียนเกาะ ปลาแดก นี่ครีมทาผิวแพงนะมันนี่เนาะสองร้อยกว่าบาท
แสดงว่ามันดีเขาใส่หน่อยๆมันก็สิบ่
นี่เวียแมนกะมันแพงแต่ใดละอันนี้ นมจะเอามาใส่เฮลูบอยอันนี้จะไม่กินกับกาแฟย่ามมื้อเช้าพี่น้องอืมกาแฟ กาแฟเช้านี่ ของกาแฟ หางกาแฟ อืม นี่เป็นของนี่จะใส่ตู้ อันนี้จะแกงส้มมื้ออื่น ดี ได้ปลาทูโอ้ยเอาปลาทูเข้าตู้ก่อน ปลาทูสองแพ็ค ปลาหนึ่งตัวพี่น้องเดี๋ยวแกงส้มมื้ออื่น เอาเสื้อผ้าเธอ นี่จะแกงส้มผักกระเฉดนี่แหละพี่อื่นพี่น้องใส่ปลานิล ใส่ปลานิลพรุ่งนี้ บัดนี้ อันนี้เบิ่งดูยายบนมาขาดบ่ได้อยู่บ้านก็เบิดดอกว่า ยี่สิบบาทจะมานั่งแทะพี่น้องเม็ดบัว นี่มาม่าเอามาไว้เพื่อแนวมาแล้งเมื่อใดขี้ขั้นเฮ็ดแนวกินกะต้มมาม่ากินกับหญิงอ่อนคนละห่อก็แล้ว บัดนี้พิเศษหน่อยก็คือตัวนี้พี่น้องเออ หาถาดมาใส่กัน เบิ่งดูบักทุเรียนยายบน พี่น้องปึ้งปึ้ง สองลูกนี่ สามร้อยหกสิบบาทให้เขาแกะให้แล้วเรียบร้อยพี่น้อง ให้เขาแหกให้แล้วมึงยายบนสิแกะใส่ถ้วยก่อน เงินเบิดเงินเป็นพัน แกะใส่ถ้วยก่อนพี่น้อง มา เอาเฮายังไปไว้หั่น อันนั้นต้องเอาไปหอยไว้คุณ เด้อบัดนี้พี่น้องมึงนี่บนสิ นี่บนสิแห่ผักทุเรียน สู้กินผู้ใดสิกินน้ำเนี่ยบนบ่ เบิดมือเบิดเว้นเด็กบ่พากันออกไปใส่เลย มันแกจังไดล่ะอ่อน
เราบอกว่าให้แงะลูก
อินอ่อนอินอ่อนคือหาเนื้อมาแกะ ผู้ใดสิสละมือบาด มือฉันจะพัง อินอ่อนอินอ่อน มันกำลังลงพี่น้อง ทุเรียนกำลังลง เมื่ออาทิตย์ก่อนนั่น เย็บบนถามเนาะ เท่าไหร่หูบ่พี่น้องสองร้อยห้าสิบ โลหนึ่งสองร้อยห้าสิบ บัดนี้เจ้าหนึ่งหันเมื่อนี้สองร้อยเท่าไหร่วะ ร้อยร้อยแปดสิบอืม ร้อยแปดสิบบัดนี้มาพออีกเจ้าหนึ่งร้อยสี่สิบ พี่น้อง เขาก็เลยแบบว่า เลือกดูได้เลือกกินได้บัดนี้ อีตอนมันออกใหม่มันแพงแห้งทุเรียน ตอนนี้มันกำลังเริ่มถูกแล้วทุเรียนกำลังเริ่มเข้าสู่หน้าฤดูทุเรียนสุกนะแม่พี่น้อง ยี่บดกินผู้เดียวได้เนี่ยหญิงอ่อนบ่กินหญิงอ่อนเขาเจ้าบ่กิน เจ้าบ่กินแบบทุเรียน คือเอิ้นตายบ่เบิดศาสตร์ เกิดบ่เบิดศาสตร์ จากของแซ่บ จากของแซ่บเหรอหญิงอ่อนเอ้ย
เออฉันก็บ่ชอบเนาะ
มันก็ได้ผู้ใหญ่อยู่สองผู้ให้ล่ะ
มันก็ซ้ำนั่นล่ะ นั่นล่ะตัวนั้นมันคู่ใหญ่น่ะปาดที่แรกน่ะเออ
อืม แล้ว ใส่ถุงก่อนเอาไปทิ้งขยะ
มันก็สมนั่นล่ะเธอแต่น้อยก็ถูกดอก
โอ้ยเขาสิกินคักๆล่ะก่อนเขาสิไปเมืองนอก ฮ่า
หน่วยเดียวบ่นั่น
อันนี้หน่วยหนึ่ง
โอ้มันก็ได้หลายปานนั้นตัว โอ้ยเขาก็นึกว่ามันสองหน่วยมันก็ได้หลายปานนั้นที่เจ้าซ้ำได้เองเห็นบ่เขาเฮ็ดสี่ร้อยขอรออยู่เหี่ยวเหี่ยวนั่น
แม่นมันบ่ทันได้หลายตอนนั้น
เออตอนที่เฮาไปนั่นนั่นเห็นบ่เขาเห็นคู่นี่แหละที่เขาปอกนั่น
อืม
เขาว่ามันงาม
เออ
อืม ป๊าด
กำลังไปแต่กินเลยพี่น้อง
เออ เอาอย่างว่าอย่าเอาหมองอันอย่าเอาคู่น้อยๆเด้อเอาคู่ใหญ่ๆเด้อ
กินแม่มันสะใจให้เบิ่งว่า เมื่อใดเลื่อนไปเห็นอยู่ในโทรศัพท์ก็
ว่าแต่ว่าหน่วยนี่นี่ได้หลายได้หลายอีหลี
อยู่ตัวเมื่อใดก็ได้
โอ้ยมันก็สมอยู่ดอกคุณได้หลายอยู่
โอ้ยหีกู
นั่นเห็นอยู่มีแต่คู่ใหญ่ๆเอ
โอ้ย พี่น้อง้
ย นี่ล่ะเราเห็นปอนตีสามร้อยกว่าเนี่ยว่ากินนั่นเห็นว่าเขาขายสี่ร้อยนั่นอันอันแอดเลดอยู่โอ้
เนาะ เออ
ยซ้ำกับตับ
โอ้มากอ่ะ
อันหำหมาหน่อย
โอ้มากกูละสร้างเสนอวะติ
อืม
ได้กินแล้วพี่น้องมานี่พี่น้องเอ้ยผู้ใดจะมากินน้ำยายบน
บอกแน่น่ะถือเลี้ยวบอกตัวเลี้ยน่ะสามร้อยกว่าบอกเขาแน่ถือ
เออ เบิดนี่สามร้อยกว่าบาทพี่น้อง
มันแต่คู่ใหญ่ๆอืม
หมอนทองได้นี่ บาท อ่อน
อืม
บ่ลองกินบ่ บ่ลองกินบ่อ่อน
แซ่บครับผม
แซ่บแล้วเนาะ อันนี้เป็นยังคือเป็นน้ำน้ำโอ้มันโบ พี่น้องอุ้ยเบิ่ง สุดยอดสุดยอด มาเด้อบ่ได้สีน้ำได้บุญณมือนี้ ตอนนี้อุ้ยอ่อน
อืม
เอาว่าเขาเบิดหลายบาทอยู่เด้
มันคือมันหลายตัว
เนาะ เบิดหลายบาทอยู่จะเอาไปชิมเอา เอานี่พักอันนี้เกี่ยวกับแกงโอ้ยเกี่ยวกับ อันนี้เขาจะกินหมดเลย มันคำจักน้อยจังกิน โอ้ยปลาทูข้อหักเบิดว่ะ น้ำมันเขาก็ซื้อมาใหม่แล้วน้ำมันเหลืออยู่น้อยนึง แหมพี่น้อง ผู้ใดอ่ะ ผู้ใดอยากบักทุเรียนมาบาดนี้มา โดนร้อยวันพันปีเด้อบ่แม่นว่าสิได้กินทุกหน้าเนาะแม่นบ่ยายบนสิกินให้อิ่มๆกินให้นั่นแล้วจังสิไปเมืองนอกพี่น้องอยู่พุ่นมันแพงแฮงอืม มันแพงซ้ำมันหนำมันบ่ได้กินสดแบบนี้ มันแช่แข็งแช่เย็นไปดอกพี่น้อง เอาปะ แซ่บบ่ ผู้ใดว่ามันสิแซ่บบ่เนี่ยสุดยอด อืม ให้กินน้ำกันนะพี่น้องเด้อ ซื้อของใส่ของซอยก็สิประมาณนี้ล่ะเอาเก็บของเข้าตู้ก่อนพี่น้องบัดนี้ กินทุเรียนน้ำยายบน